สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่หนูน้อย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้พ้อกันกับแนวทางเลขฮานอยเด้อค่ะเด้อ สำหรับท่านใดที่รอลาวพัฒนาอาจารย์ต้อยแม่นาง คลิปหน้า ลง แม่นางเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าลง ลาวพัฒนา ต่อจากคลิปนี้ท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้ว ฝากเช่นเคยเด้อค่ะเด้อ ขอกำลังแรงใจ ให้หนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ พ่อแม่ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ กดแชร์บ่ได้ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม ขอกำลังแรงใจกับพ่อพ่อแม่แม่เนาะค่ะเนาะ ขอคนละหนึ่งหัวใจนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปดันคลิป ให้แอดมินหนูน้อยนำในเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ บ่ทันเข้ากลุ่มนำหมู่สนใจ อยากจะเข้ากลุ่มนำหมู่ แอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาเด้อค่ะเด้อ แอด ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า สำหรับ ไอ ดี ไลน์นี่ยังบ่ทันได้เป็น ไอ ดี ไลน์กลุ่มเด้อค่ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่เป็น ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวหนูน้อยนะคะ แอดเข้ามาแล้วบวกเพิ่มเพื่อนส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วย หลังจากนั้นรอแอดมินหนูน้อยตอบกลับจ้าข่าว เราก็จะเชิญเข้ากลุ่ม เป็นขั้นตอนต่อไปเด้อค่ะเด้อผู้ใดสิสั่งสบู่กาแฟยาสีฟัน ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวมฮานอยก็ปังลาวก็ปังนะคะเนาะสำหรับเมื่อวานนี้หนูน้อยขอแสดงความยินดีกับทุกท่านเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้ฮานอย สามตัวแตกท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เข้าไปสองรอบเด้อค่ะเด้อฮานอย ปกติกับ วี ไอ พี เลขเด่นหนึ่งกับสองท่านผู้ชม เด่นหนึ่งกับสองวิ่งสองรูดสอง เอ่อเมื่อวานนี้เข้าไป หนึ่งกับสองนี่ หนึ่งกับสองนี่มาเนาะท่านผู้ชมหนึ่งมาสองมา แต่ว่าสองบ่มีคู่จับเด้อค่ะเด้อ สองนี่เข้ารอบกาชาดท่านผู้ชม เข้าแต่สายรูดเด้อค่ะเด้อเข้าแค่สายวิ่งสายรูดพิเศษไม่มา ปกติสามตัวแตกนะคะปกติสามตัวแตกท่านผู้ชมสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด ตรงๆนะคะ วี ไอ พี สามแปดเจาะแตกในหกคูเด่นนะคะเด้อสามแปดแปดสามตัวกลับ แล้วก็ สามตัวแตกนะคะ สามตัวแตกสามหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งโต๊ดไว้ด้วยเด้อค่ะเด้อ ว่านี่กระปังอยู่นะคะเนาะเขาสองคู่สองรอบท่านผู้ชมสองคู่สองรอบ อ่ะสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยนะคะเนาะมื้อนี้มาเบิ่ง นำกันท่านผู้ชมมาวิเคราะห์ไปนำกัน มื้อนี้แนวทางเป็นตามาบอ มื้อนี้เลขเด่น บอชน ประจำวันเลยท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ชนประจำวันไปอยู่ที่เด่นสองนะคะเนาะ มื้อนี้บอชนประจำวัน เอามาเบิ่งไปนำกันท่านผู้ชมแนวทางเลขฮานอยมัดรวมนะคะประจำงวดวันที่สิบสอง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเลขเด่นจับวิน แปดเก้าศูนย์ หนึ่ง สองห้าเมื่อวานนี้ฮานอยมัดรวม ไปแตกฮอดลาวเนาะท่านผู้ชม ไปแตกฮอดลาวสามโตบ่แม่นติท่านผู้ชม หนึ่ง สาม หนึ่งแปดแมนท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ไปแตกลาวอีกแล้ว งวดก่อนนั้นก็แตกลาวสามตัวแตกงวดนี้ก็แตกลาวสามตัวแตกนะคะเนาะ แตกทั้งสามตัวสองตัว เด่น แปดกับเก้า มาเบิ่งเด่นประจำวันก่อนท่านผู้ชม เด่นประจำวันชนกับในตารางนะคะเด่นประจำวันชนกับในสูตรแอดมินหนูน้อยก็คือ หนึ่ง หนึ่งกับห้า เด้อท่านผู้ชม บ่ชนเด่นในบัดที่นี่ หนูน้อยเจาะให้ที่ เด่นเก้าเด้อค่ะเด้อเด่นเก้า เด่นเก้าวิ่งเก้ารูดเก้านะคะ สิบห้าคู่วินนะคะมีแปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหนึ่งก่อนท่านผู้ชม เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า หนึ่งสอง หนึ่งห้าและสองห้านะคะ เด่นแปดกับเก้าหนูน้อยเจาะให้วิ่งเก้ารูดเก้าเด้อค่ะเด้อ ท่านใดบ่มักเด่นสองตัวนี่ อ่า ไปวิ่งรูดหนึ่งกับห้าคนเด้อค่ะเด้อหนึ่งกับห้าวิ่งได้รูดได้นะคะ วิ่งรูดได้เลยท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสิเจาะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า แปดศูนย์ แปดห้า และศูนย์ห้านะคะ สองคู่วัดใจนะคะเก้าห้า เก้าหนึ่ง สองคู่วัดใจเก้าห้าเก้าหนึ่งเด้อท่านผู้ชม อาพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อมักกะจัดขัดกะผ่านทุกคลิปวิดีโอแอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ฮานอยมัดรวมสี่รอบเด้อท่านผู้ชม หรือ ตระกูลฮานอย ตระกูลลาวแล้วก็หวยหุ้น ถ้า เอาไปเทียบแล้วมันเข้าดี พ่อแม่พี่น้องก็ เอาไปเป็นแนวทางได้เลยเด้อค่ะเด้อ เน้นย้ำ หนูน้อยให้ ซีน้อย กาชาด พิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุด เน้น พิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะ เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อมา ต่อไป ชุดสามตัว สามตัวยี่สิบคู่ ตรงโต๊ด พ่อแม่พี่น้องตรงโต๊ดไปนำเด้อค่ะเด้อหรือว่าจะโต๊ดอย่างเดียวก็ได้ท่านผู้ชม อ่าถ้าเฮาตรงโต๊ดมันก็สิหมดหลายเนาะค่ะเนาะโต๊ดไว้อย่างเดียวก็ได้ท่านผู้ชม จั่งใดก็ได้แน่นอนถ้าเฮาซื้อตรง มันก็บ่ออกตรงจักเที่ยเดะท่านผู้ชม มันสิมาแต่โต๊ด ตรงโต๊ดไว้ด้วยสำหรับ ชุดสามตัวนะคะเนาะ อ่ะสำหรับท้ายคลิปนี้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจ สบู่กาแฟ สบู่กุนต้านระเบิดที่ไข่เร่งผิวขาวนะคะล้างหน้าถูตัวได้แพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนกับเขาจะงุ้มนะคะ โมโนบำรุงสายตา เขาจะงุ้มแก้ปวดเมื่อยนะคะ อย่างเช่นปวดหลังปวดเอว ปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดนะคะ แล้วก็ยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้นะคะ ไม่มีส่วนผสมของแป้งใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะสำหรับยาสีฟันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นสั่งดีอยู่เด้อท่านผู้ชม คนละสองหลอดสองหลอดเลยนะคะ อ่ายาสีฟันหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสองหลอดสามร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะคะ กาแฟ หนึ่งกล่องสองร้อยหกสิบบาทสองกล่องห้าร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีนะคะ ส่วนสบู่ หนึ่งแพ็คหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีตั้งแต่แพ็คแรกนะคะ ผู้ใดสนใจโทรสั่งได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ สำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ